ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะคะ มื้อนี้ป้าต๋อยคนมีเซ้นกับสิพามาขอโชคขอลาภกับปู่พานเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มากันครบทีมโอ้ยบ่ครบขาดเป้าไก่
เบาแล
โอ้ขาดพอท่องแลเนาะค่ะอ่ะมาน้ำกันหนุ่มอามค่ะ สวัสดีค่ะหนุ่มอามสวัสดีค่ะนักกวนเอาอำพลเอาพากันเฮ็ดหยังนั่น
นั่งถาป้าต๋อยนี่แหละ
เอา
กระถากันให้ครบทีมแหละครับท่านผู้ชมเพราะว่า
จ้า
สวัสดีครับ
ถือว่าปูปูพานนี่เราจะถาป้าต๋อยถ้าป้าต๋อยบ่มา
ค่ะสวัสดีค่ะ อืม
เราสิบ่ท่านให้โชคนะพอดีป้าต๋อยมาถึงเรากะพร้อมกันแล้วเนอกกะสิพากันขึ้นไปข้างบนครับไปจุดธูปเทียนไหว้
แม่นค่ะพร้อมแล้ว
ไปเฮ้า
ไป
แต่
ขึ้นไปเลย
เอาปูไปเลยญี่ปุ่นน่ะ
ใช่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปูเพิ่นให้ตรงๆเลยเด้งวดนั่นแหม่โอ้ย
โอ้ได้หลายหน่วยอยู่
แม่นครับ
ว่าได้เป็นโตบ่ปลา
บ่มาหางุ้มไข่เป็ด
คุณเด้ห้องกากาศ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
บ่าวไส้สิไปจับหยังนั่นหวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ มาครบแล้วครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวได้ขึ้นไป
มางุ้มไข่เป็ด
เอาค่ะ
ข้างบนกัน
มีเป็ดอยู่บ่
แม่นนี่เด้ไข่เป็ด
เอา
หลายหน่วยอยู่ดิ
โอ้มีเป็ดอยู่บ่
สวัสดีครับเบาเกียรติ
เบิ่งนี่ ยืนยัน
เอา
ได้หอไข่นกกระทาพุ่น
โอ้บักกอก
เบาเกียรติ
<laughs> ไปค่ะท่านผู้ชมไปขอโชคขอลาภกับปู่พานกันค่ะ
เบาเกียรติที่เปิดช่องเมื่อไหร่ครับ
เพื่อนมามาหา
โอ้มืออื่นมาหา
เดี๋ยวเดี๋ยวถามแน่เมื่อไรที่เปิดช่องของเจ้าช่อง
เดี๋ยว
ฮะ
ขอพูดหน่อยครับ
ฮะ
พูดละติประมาณประมาณเดือนไหน
เมื่อไหร่โยโหนะ
เมื่อไรจัง
ยุ่งยุ่งยุ่ง
โอ้โอ้
โอ้ยนี่
อ่ะ
โอ้ย
โอ้ยเนาะ ยุ่งยุ่ง
อาวินเขาพากันยืนกันสามคนในมหันนะแต่ว่าทายรูปแค่ผู้เดียว
เออ เอา
ตั้งตั้งดีๆเลย
เอาไอ้พากันยืนกันสามคนบ้านคือทายผู้เดียว
ทายผู้ใด
อันนี้เสียเปรียบดิ
บ่ทายจังไดมันใส่สูง
อืม
เนี่ยล็อกวัวแล้ว
อ่ะป้าต้อยสวัสดีครับ
ค่ะหวัดดีค่ะ
นะเดี๋ยวขึ้นไป
เบาเขียนแล้วตาถึงไม่ได้ว่าแล้วหรอก
ไปไปขอโชคขอลาภกับปู่กันค่ะเนาะค่ะ
เออคนตาถึงอีหลี
มาหอดมาถึงปู่แล้ว
ไทยอีกดิ
ตั้งไปเลย
เออ
เอาตั้งไว้แล้ว
เนาะค่ะสร้างปู่พานผู้บ้งเนาะค่ะท่านผู้ชม
ตั้งไว้แล้ว ไปขึ้นไปมุนดีกว่ามา
ไปขอโชคขอลาภกับปู่กันน้องมามเจ้าเห็นนี่ยังก่อขาสร้างนะเลขหาเนาะ
โอ้ยบักใหญ่เลยนั่นน่ะ
ป้าเลขหาท่านผู้ชมนี่มาหอดปู่เพิ่นก็ให้เลยหา
ตะวันตะเวนใกล้จะตกดินแล้วครับ
อืม เลขหาอย่างงามเลย
เลขหายุขาสร้าง
แม่นเลขหาอยู่ขาสร้าง
นะครับท่านผู้ชม
เอาสร้างเป็นหยัง
สร้างกะสร้าง
สร้างเป็นหนึ่ง อันนี้ก็เลขหาเป็นหาหนึ่ง
สร้างหนึ่งยังได้สร้างสองตัวพุ่นไม่หลายตัวอยู่
สร้างใหญ่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ที่หน้าศาลปู่ครับ
นี่ทางขึ้น ทางขึ้นปู่พาน
โอ้ย
ครับ
เอาเกียรติ
เป็น
โอ
ทำมากกับอากาศ
คล้า
้
เย็นช่วยช่วยดีต้องกับท่านผู้ชมเนาะ
ยๆเลขห้านะครับอยู่ด้านซ้าย
นี่เนาะค่ะเพิ่นกำลังสิบูรณะ ต่อเติมเห็ดบันได
เนี่ย
นะครับผมไปเดี๋ยวขึ้นไปข้างบน
เห็นป่ะหา
โอ้บันไดทางขึ้น
ด้วยกันนะครับท่านผู้ชม กราบไหว้สักการะบูชา
อ่าเห็นป่ะ
แมน
นี่เดี๋ยวหา
ปูพานด้วยกันนะครับ
เลขหายางงามเลย
ไปท่านผู้ชมเราขึ้นไปครับผม
ไปค่ะท่านผู้ชม
ขึ้นไปหาปู่ผ่านภูครับ
อ้าว
ปู่ผ่านภูวง
เพราะว่าดีกับย่างนี้บ่ะเอาเอาเอาผู้ยิงแค่เนาะ
อ๋อ โอ้มาหาปู่ย่ามใดเพิ่นก็ใหายอยู่ได้ปู่
นาทีย่างนี้
จำบ่ลืมเลยหนึ่งแปดแดงจึงครึ่ง
งามเลยทุกคน
โอ้ปูกระเบื้องอย่างดีต้น
ปูกระเบื้องอย่างสวยนะครับผมว่าถ้าเสร็จนะ
อ๋อท่านผู้ชม
สวยงามมากๆนะครับที่นี่
ปูกระเบื้องทางขึ้นอย่างงามเลย
ถ้าเสร็จคือสวยงามมาก
อืมเนาะค่ะ
ฮะ
กำลังบูรณะต่อเติม
ว่าเรื่องเลยดิ คัดเล่น หกแปดหก
ให้ปูเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ปูผ่านภูวง
ๆแล้วนะครับท่านผู้ชมนะปูผ่านภูวงครับ
ฮะ
ไหน
หกแปดหกหกสี่สี่สามศูนย์
บอกได้พ่อเลย
นี่เนาะค่ะ
อ๋อเหล็กเสา
ปาดปูกระเบื้องยางงามเลยถ้าเกิดเสร็จนี่ท่านผู้ชม
ไหนครับ
ปีสามศูนย์
เสร็จนี่ยางสวยงามเลยค่ะถ้าเฮ็ดแล้วเฮ็ดเสร็จ
สามศูนย์
แปดหก
บริเวณข้างๆรอบศาลก็กว้างขวางเนาะค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวยังอาจารย์มาไปยังเขียน
โอ้งามเลย นะวันนะ ท่านผู้ชมสวยนะนี่ข้างบน
นะ
ตั้ง
ตั้ง
นี่นะคะปูพานภูวง
โอ้
งามเลย
ปูเอ้ย
อืม
บ่ได้มาขอปูโดนละมื้อนี้ก็มากันหลายท่านหลายคน
อ้าว
ปูพานปูวง
โอ้เบิ่งเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
เบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชมอันนี้
ขอสามตัวตรงๆเด้
อันนี้เป็นประมาณนี้นะ
ปูพานเล็กมือลูกหลาน
อไปฝากเอฟ ซี
อันนี้คือสงสัยเขาวัดเสาหรือเปล่า
ขอเพิ่ม
มาหอดมาถึงมาก
มันมีแบบ
เพิ่งโชคลาภ
กราบไหว้บูชา
อะไรประมาณนี้
ขอเพิ่งเรื่องดีจากปู
ปูพาน
นะครับ
พานนี่ล่ะ อยากให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิดหนี้หมดสินเด้อปูเอ้ย
อืม
จังใดก็มอบโชคลาภให้
จ้าถูกปูเอ้ยมื้อนี้ลูกหลานกับผ้า
ลูกให้หลานไป ต้องใส่ปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะปู
กันมาขอโศกขอลาภน้ำปู
โอ้ใส่ดอกไม้เอาจานไงด้วย
ท่านผู้ชม
เดี๋ยวก่อน
ก็ให้ได้โชคได้ลาภให้เบิดหนี้เบิดสินให้ถืกรางวัลที่หนึ่งเด้อปูเอ้ย
บนรางเลย
มาหอดมาถึงปูมาเดี๋ยวมาเตรียมธูปเทียน
ก็เรียนทั้งสองบนล่าง
กราบไหว้บูชาขอปูเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
กลับไปเลยเปลี่ยนของแก้ว
นะครับมาหอดมาถึงแล้ว
ชแนลแล้วก็ป้าต่อยคนมีเซนส์แล้วก็บ่าวชัยบ่าวเขียนนะครับ มาอยู่ที่ศาลปู่ผานต่อหน้าปู่ผานแล้วนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
เพราะว่าปู่ผานนี้ก็อยู่ใกล้บ้านผมนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
อ่า
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
อ่า
อ่า
สวัสดีทุกช่องนะครับท่านผู้ชมเด้อครับ
ครับผม แม่
สวัสดีทุกสองนะครับ
สวัสดี
โดนๆมาหาปูเทอนึงผมบ่
สวัสดีทุกช่องค่ะ
บ่ได้มาขอโชคกับปูพานนี่โดนครับครับตอนจำได้เนาะแต่เพิ่น
โดนแล้วแม่นบ่
อืม
บูรณะ สร้างศาลให้ปูพานนี่ก็จะหลายเดือนแล้วเนาะงามเนาะ
แมน
ตั้งแต่ฝนตกพุ่นเนาะ
แมน
โอ้หลายเดือนแต่เพิ่นก็สร้างได้งามครับครับท่านผู้ชมอีกบ่โดนก็น่าจะเสร็จสิ้นแล้วครับ
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะ สร้างไปก็สร้างไปแต่งเติมไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเสร็จครับเป็นบ่โดน
มันเราออกมาเลย
เออว่าว่าสิมาเบิ่งหม่องนี้เพิ่นใช่ไหม
แมนมันเป็นห้องทึบไหม
เออ
อยากหัวของทึบมีอย่างเนาะ
นี่อย่างแมน
อืม
อ่ะแล้วก็นี่
ก็เห็นมาตั้งแต่ได้ของทึบเนาะ
แมนข้างในเนี่ยมีอย่างไงก็อยู่ว่าไง
อยากรู้บ่
แมน
ไปไปเบิ่ง
เบิ่งเด็กเขาลือเดียว
เอาได้ผมนะ
เอ้าโอ้ยแสดงว่ามีคนได้โชคได้ลาภนำนี่
เนี่ย
เอาเอาไก่เอาใหม่ๆเลยเนาะนี่
เนี่ยช่วงที่เขามาใหม่คือมีมีไก่เฉพาะตัวนี้ทำนี่
ร้อย
ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้า
แมนตะกี้เนาะแต่ก่อนผมมานับกับป้าต่อยเนี่ยมีไก่ ร้อยสิบห้าตัว ตั้งแต่เขาเอาไปไว้ข้างนอกกันหมดนะครับ มา มาบอกกล่าวกับศาลปู่ผ่านภูวง วันนี้จะมาขอ เลขเซียมซีเลขไข่แล้วก็เลขทูบเท่านั้นนะครับ แล้วก็กลับบ้านเลยนะครับผมนะ
กลับบ้านน้องมาเฮีย
นะครับผมนะท่านผู้ชมนะอ่ะท่านผู้ชมขอตามนะครับผมมาอาวิน สาธุ
ตั้งนะโมสามจบเด้อ
นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ
คำบูชาคำกล่าวอ่าอยู่ศาลปู่พานนี่
ครับ
ก็เป็นศีลหาเนาะครับ
แม่นครับ
ที่ว่าเพิ่นให้กล่าว
แม่น
อาราธนาศีลหา นะครับอ่ะพร้อมกันเนาะ
ครับ
สาธุ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สาธุสาธุสาธุ สาธุเด้อปูพาน มือนี้ลูกหลานช่องมาวินชาแนลนุบามพ้นเดิมอัมพลชาแนลป้าต้อยคนมีเซนส์พร้อมด้วยบ่าวชัยบ่าวเขียด ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้บูชาขอโชคขอลาภ นำปู พานเพราะว่าปูพานนี่เป็นที่ อ่าที่เคารพนับถือเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของลูกของหลาน ซึ่งเกิดได้ง่ายมากลูกหลานก็ได้เห็นเพราะว่าลูกก็เป็นลูกเป็นหลานเป็นหวานในสวนของปูเพราะว่าปูนี่นำปกปักรักษาผู้บ้านผู้เมืองมาตลอด ที่ว่าชาวบ้านอยู่ในชุมชนละแวกนี้อยู่เย็นเป็นสุขได้ก็ย้อนปู่พาน ผู้มีอิทธิฤทธิ์ผู้มีความอบอ้อมอารีดูแลปกปักรักษาลูกหลานมาตลอด บัดนี้มือนี้ลูกหลานทีมงานช่อง YouTube ก็ได้เดินทางมาเพื่อมาขอโชคขอลาภนำปู่เพื่อเป็นสะพานบุญเชื่อมไปให้กับ เอฟ ซี ผู้ชมทางบ้าน ที่กำลังตกทุกข์ได้ยากลำบาก ในการเป็นหนี้เป็นสินเลี่ยงปัญหาเงินทองขาดมือในการใส่ใจ เพราะว่าซุมื้อนี้ข้าวยากหมากแพง สิ่งต่างๆที่ตามมาวันนี้เฮ็ดให้ปัญหาครอบครัวที่ตามมาคือความเดือดร้อน เมื่อฉะนั้นแล้ว ที่พึ่งสุดท้ายที่ว่าสิได้มาเพิงผ้าอาศัยและสิได้พ้นวิบากกรรมตัวนี้ได้ก็คือ โชคลาภจากปู่นี่ครับที่ประทานพรให้ลูกให้หลานนำไปฝาก เอฟ ซี ท่านผู้ชมทางบ้านสุผู้สุคนได้พ้นวิกฤตนี้ไปได้ ขอให้ปู่พานให้โชคให้ลาภเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตปังๆ ของงวดวันที่ สิบหก
ว่า
ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อืม
เด้อปู่เลยสาธุ
ที่ไงอยู่
ลม
ต้นไม้ทองต้นทอง
มีคันว่า
อืม
ผมผมเด้อ มีแค่ว่าผมเด้อเด้อ
นะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวจะเขย่าเซียมซีนะครับ อะไรเขย่าเซียมซี อ่าให้ป้าต๋อยเขย่าเซียมซี
อ่า นะครับท่านผู้ชม
นะครับท่านผู้ชม
อ่าก็สิขออนุญาตให้ป้าต๋อยคนมีเส้นเขย่าเซียมซี่ขอโชคขอลาภนำปู่พานเนาะครับ
ได้ไหม
ถูกสาธุเด้อปู่พานเอ้ย ให้โชคให้ลาภ ป้าต๋อยเป็นตัวแทนทีมงานในการเขย่าเซียมซี่เด้อปู่เอ้ยสามโตตรงๆเด้องอน
บ่บ้านบ่ตก
เนื้อ
ไม่แรกครับท่านผู้ชม ได้หมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลข
หมายเลขเจ็ด
หมายเลขเจ็ดครับ
เจ็ดครับท่านผู้ชม
หมายเลขเจ็ดครับท่านผู้ชม
ครับผมตามนั้นครับหมายเลขเจ็ดหมายแรก
หมายเลขได้หมายเลขเจ็ดครับ
โอ้ยอ่ะ มา
หมายที่สอง
ดีมากแล้ว
ออกมาแล้วครับท่านผู้ชม หมายเลขสี่ครับท่านผู้ชมหมายเลข
นั่น
หมายเลขสี่ครับผม
สี่ครับท่านผู้ชม
หมายเลขสี่ครับ
ครับ
หมายเลขสี่ครับ
ได้เจ็ดสี่
ครับ
เจ็ดสี่
คำไว้ไว้กับท่านผู้ชมหน้าหนาว ตีหัวเลย
อืม
ไม่สุดท้ายออกมาแล้วครับ
หมายที่สามครับ
หมายเลขเจ็ด
หมายเลขเจ็ดครับผม
หมายเลขเจ็ด
หมายที่สามหมายเลขเจ็ด
เจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ดสี่เจ็ดหรือเจ็ดเจ็ดสี่
ฮะ
สี่เจ็ดเจ็ดนะครับ
หรือหนึ่งสี่เจ็ดเอ้ยหนึ่งสี่หนึ่ง
เจ็ด สี่เจ็ด
ครับ
พอเจ็ดไปเลย
ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
บอก
เจ็ดไปเลย
เจ็ดไปเลย
โอเค
อ่าแล้วท่านผู้ชมที่เบิ้งเอา
อ่า
นะครับมา
จับไข่
จะล้วงไข่นะครับผม
เอาผู้ใดเขย่า
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
วิ่งตอดว่ามีว่าอะไรหรอ
อืม
อยากเห็นท่าเขย่าไหม
ตอดนะ
น่าจะมือวะ
แมนโอ้ยของขนาด
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะเขย่านะครับกับไข่ อืมเอาสิเปิดได้ป่ะ
ระวังเกียร์เต้นออกได้อ
ว่าไข่เป็นหุบนักหนา
นักตัว
ให้นมอา
ออกลูกไปเลยเลย
เขย่าไข่ขอโชคลาภน้ำปูพานท่านผู้ชม
อย่า อย่า
ลูกแรกนะครับ ผมท่านผู้ชมนะ ได้มาหมายเลขเจ็ดครับ
อ้าว
ไข่ใบแรก
หมายเลขเจ็ด
เจ็ด
เจ็ดครับท่านผู้ชม
เจ็ดลูกที่สองครับ ได้มาหมายเลขหนึ่งครับ
อ่า
หนึ่งครับท่านผู้ชม
หนึ่งครับ
เจ็ดหนึ่ง
ไข่ใบที่สองหนึ่ง
ครับเจ็ดกับหนึ่ง
ครับผมตามนั้นนะครับ
ที่สามครับ มาหมายเลขสามครับผม
สามครับท่านผู้ชม
เจ็ดหนึ่งสาม
เจ็ดหนึ่งสาม
ครับเจ็ดหนึ่ง
คุณที่ไหน
เจ็ดหนึ่งสามครับท่านผู้ชม
เจ็ด
ไข่นำโชค
หนึ่งสาม
โอเค
ตามนั้นนะครับ
ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูเลขทูบนะครับ ก็กับสารปู่ผ่านภูวงนะครับ เพราะว่ามันก็ค่ำแล้วนะครับ ซึ่งไฟฉายก็ไม่ได้เอามา
ไม่ได้เตรียมมา
ก็เดี๋ยวถ่ายเลขทูบเสร็จปุ๊บก็ทยอยพากันกลับนะครับผมนะ
หืมโอ้ย
บ่ได้มาน้ำกัน
เออมากัน
โอ้ยทีมกันตั้งโค้งกันเนาะ
ครับ
ไปว่า
ไปน้ำแน่มาโอ้ย
เอาบอก
บ่หลุดมา
ไปไปก่อนเลย
ยืมสร้างกู้สร้างกู้กับยางเมื่อไหร่นี่
คอยบอกผิดทยอยพอดี เดี๋ยวพากันกลับกันหมดเออ
เออโอเค
ยกเว้นเขียด
เออเต้นเมียบ้านเอา
เขากำลังนั่งสมาธิ
เมียน ว่าเปาเขียดนี่เพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากมาหาปูพาน
ระวังยุ่งกันนะครับ
ไปน้ำแน่
ครับ
เอาว่าเป็นยุ่งบอกกาดุน
โอ้โหเปล่าสบาย
ไปท่านผู้ชมเอาตามนั้นดีกว่าเนาะไป
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปดูเลขทูปกันครับผม
ค่ะไปค่ะท่านผู้ชม
โอเคครับ ตามนั้นครับ
ตามนั้นครับท่านผู้ชม
มืดไหม
เดี๋ยวดูเลขทูบด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
เนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวล่อเบิงเลขถูกเนาะค่ะท่านผู้ชม โอ้มืดเหรอข้าวเดียวเนาะ
สองตัวครับ
บ่ได้เอาไฟมาพอดีมืดเลย
เอ๊ะมันเลขหกเลขห้า
เนาะค่ะท่านผู้ชมอยู่เสาอยู่เสานี่ผู้ใดมาเขียนไว้บุญ
สร้างเขียน
สร้างสร้างเพิ่นเขียนไว้บ่
โอ้โหบนลาง
อืมนี่
หัน
เอาสร้างเพิ่นเขียนไว้เนาะค่ะเอาท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่อยู่ต้นเสา
ตัวนี้จับใส่ตัวนี้ศูนย์นะ
หืม
ตัวนี้เป็นศูนย์ตัวนี้แปดหานี่จับใส่กัน
อ๋อ
มันเว้น
อ๋อค่ะอันนั้นเบิ่งเบิ่งเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ท่านผู้ชมทางช่องเสนอเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ เนี่ยนะคะไปเบิ่งเลขล่อเบิ่งเลขถูกกัน ปาดมาบัดนี้จะว่า
สี่เปล่า
ไก่
เป็นห้าสอง
ห้าสอง
ไก่ที่ผู้ใดโศกได้ลาภเพิ่นก็มานำมาถวายปู่เนาะค่ะเนี่ย เป็นบริวารของปู่พาน
แต่ว่ากับ
ปู่พานผู้วงเนาะค่ะเนาะ
เฮ้อ
อาจจะเป็นศูนย์
เฮ้อ
ศูนย์ว่า
เดี๋ยวได้
เอาวินเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ
หึ เอาให้เตือนหมา
ห้าสองศูนย์วะเอาวินมั้งเนี่ย
ศูนย์
ศูนย์อีหลีนะกวน
อ๋อศูนย์นี่หลี
ห้าสอง
เออมันศูนย์สิไม่เตียงวันนี้
เบิ่งกัน
อืม
ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ศูนย์นะครับท่านผู้ชม ปู่ผ่านให้แล้วนะครับท่านผู้ชมห้าสองศูนย์โชคลาภงวดนี้ปังๆนะครับ ตามนั้นครับ
ไปมานั่ง
เออเอาไฟมานำน่ะเออคือเป็นอย่างแจ้ง เนาะค่ะ
ครับผม
ปูเพิ่นยืนสง่าพาเผยเลยมีธนูมีหยังเพิ่นมักบังไฟเด้เนาะปู
เลขทูปใหม่หมดแล้วครับได้เป็น
ปูพานถือดาบดวงบักใหญ่เพิ่นมักบังไฟเนาะค่ะ
ห้าสองศูนย์ครับผมเลข
แมนกับสารผู้ว่าผู้ผ่านผู้วงกับหมวดสิบหกท่านว่า
ลูกหลานมาขอโชคขอลาภน้ำ
โอเคครับ
เขาสามโตตรงๆเด้อลูกหลาน คันใดล่ะนี่เพิ่น
ห้าสองศูนย์
โชคได้ลาภ
ห้าก็ได้หกก็ได้เพราะสมมติมันเป็นหกแล้วนะครับผม อืม ห้าสองศูนย์หกสองศูนย์ครับผมกำลังจะม้วนมาบรรจบกันพอดี
บ้านเป็นปังๆโชคดี
ตามนั้นครับผมท่านผู้ชม โอเคครับ
ส่งถ่ายปีเก่าตอนรับปีใหม่
เอาเนาะค่ะไปเบิ่งเลขถูกกันเนาะค่ะท่านผู้ชม
อ่าปูจะได้ใกล้เป็นกระเจียวมาถวายปู เอฟซีท่านผู้ชมทางบ้านครับปู
ครับท่านผู้ชม มาขอให้แล้วครับกับสารผู้ผ่านผู้
สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะได้กราบลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับท่านผู้ชม
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีครับ ในงวดนี้ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่ให้
อันนี้เนาะค่ะ
ทุกทุกช่องครับ ขอให้ท่านผู้ชม
เป็นห้าสองศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชม
ในปีใหม่นี้รางวัลที่หนึ่งไปเรื่อยๆครับ
ห้าสองศูนย์ค่ะ ปูพานเพิ่นไหแล้วเนาะค่ะ ของงวดวันที่สิบหกท่านว่าสองหาหกหาเนาะค่ะเนาะ
สำหรับคลิป
ปีใหม่นี่ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันสุขหูสุขคนเด้อท่านผู้ชม
ฝากกดติดตามกดไลค์
เลขอย่างงามเลย เลขอย่างสวยเลยค่ะท่านผู้ชม ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
ก็ต้องแหลกคนเดิมนะครับ คลิปนี้นะครับก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เลขถูกเลขเซียมซี่ เลขไข่ ปูเพิ่นก็ให้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ ส่งถ่ายปีเก่าตอนรับปีใหม่ให้ เอฟ ซี ทุกทุกๆท่าน เฮงๆรวยๆถึงรางวัลที่หนึ่ง เดินทางไกลๆก็ขอให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงเด้อค่ะเด้อ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ โชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ